จัดมาอีกคันกับสายตู้ห้องเย็นอุณหภูมิติดลบ25องศาคันนี้ปี21นะคะรีโว2.4นะคะปี2021จัดมาในราคา 499,000 บาทสำหรับสายตู้ห้องเย็นขนส่ง CP นะคะไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่นะเป็นลูกชิ้นแนะนำคันนี้เลยนะคะรถเข้ามาใหม่บอกเลยว่านะคะไม่น้อยสภาพเดิมนะคะคันนี้มาเลยค่ะมาพร้อมกับโฉมหน้านะคะหมูป่าพร้อมเคี้ยว ไฟโคมไฟหน้าใส่แจ๋วนะคะอยู่กับน้องเอบอกเลยว่ามีรถเข้ามาหลากหลายนะคะเข้ามาไม่ทุกวันนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถนะคะทำงานนะคะมาเลยค่ะออกง่ายอนุมัติไวเอกสารไม่ยุ่งยากคันนี้นะคะ ได้ยางไม่ถังซีเส้นนะคะล้อเดิมนี่เลยตู้สูงเมตร50ลงแรมจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อุณหภูมิติดลบ25องศาไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของขนส่งนะคะ เย็นชุ่มฉ่ำถึงปลายทางแน่นอน สำหรับด้านล่างนะคะ กันชนท้ายนะคะแซมเลสอย่างดีนะคะเดี๋ยวมาดูภายในกันเลย ใช้งานง่ายนะคะไม่ยุ่งยาก ปิดแข็งแรงทนทานไม่ต้องกลัวว่าสัมภาระจะปลิวล้นนะคะ <laughs> นี่เลย นี่ มีแผ่นกันนะคะเก็บอุณหภูมิไว้ให้เรียบร้อยเปิดออกมานี่เลยภายในเป็นเลสแบบนี้นะคะ สามารถมาเช็คมาเทสอุณหภูมิกันได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ เอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะปรึกษาน้องเอได้เลยนะคะโทรตรงที่เบอร์ 0611737878 ใช้อะไรมั่งเงินเดือนกี่บาทต้องคำไม่อายุเท่าใดออกรถได้ถามมาได้เลย สำหรับช่วงล่างคันนี้นะคะเดิมๆแนบ8แผ่นนะคะ โชค2ตอน สำหรับภายในนะคะคันนี้ กุญแจรีโมท กุญแจสำรองมีให้ครบภายในมาพร้อมกับเบาะนั่งสภาพแบบนี้เลยนะคะสวยๆไม่ 84,000ไม่แท้ได้หน้าจอทัชสกรีน เกียร์6 สปีด กระจกไฟฟ้าเพราะฉะนั้น ห้องเครื่องไม่ต้องพูดถึงไปชมกันเลยค่ะ อาร์คเดิมแผ่นเพจเดิมแน่นอนรับประกันความสวยเดิมมาแลกกันเลยค่ะ นี่นะคะ คานด้านหน้าเดิม หัวน็อตไม่มีรอยขยับแผ่นเพจเดิมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะคะสำหรับแผ่นเพจก็เดิมไม่มีรอยขยับแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถทักทายนะคะมาน้องเอได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611737878 จัดไว้ในนายฟรีส่งรถไอฟรีทั่วประเทศไทยนะคะรับโปรโมชั่นนะคะ บอกเลยว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีดูแลนะคะบริการ service นะคะ ไม่มีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานกันเลยทีเดียวค่ะ
ฉันเที่ยวไปแล้วมันก็เริ่มแพลนแพลนแพลนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง หัวใจก็มาหัวสีก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเม